พิธีพุทธาภิเษกพระสิวลีหลังยันต์ห้ารุ่นแรกวาระที่ นะวาระที่สี่มหามงคลเรียกทรัพย์นะครับ วันที่หกนะครับ
เทิบเทิบมาฝั่งนี้นะครับ เทิบเทิบเทิบหน่อยเทิบหน่อยเทิบเทิบฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
นะทีมงานพี่เสือเขาค่อนข้างนะฮะค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันดีนะครับนำโดยคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจนะครับแล้วก็คุณป้อมสกลนะฮะ ก็นะมีความสามัคคีกัน นะในการที่
เดี๋ยวลองลอง
ร่วมงานนะฮะพิธีนะพุทธา เทวาภิเษกนะหลายๆพื้นที่นะครับวันนี้นะมาเสก วัตถุมงคลที่วัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรีนะครับนะหลวงพ่อสง่า ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธนะครับหลวงพ่อยงยุทธก็นะได้รับวิชามาจากหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับ
สอนสอน อยู่อยู่นี้ก็ได้ เอาละครับ ของกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ตา ตาลีหมดแล้วเนี่ยนะ
นี่ฮะ นะ ที่เขาไม้แดง
ขออนุญาตวีโอภาพหนึ่งนะครับ
จังหวัด
ทุกคำว่าพระสิวลีหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธจังหวัดระยองนะครับอ่ะหนึ่งสองสามพระสิวลีหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธจังหวัดระยองเฮ้
ยังยังเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชมหลังจากที่ช่องอื่นออกเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเสียงข่าวก็ต้องมาเราเห็นว่าพี่ป้อมนะคะแล้วก็เฮียพัฒน์แล้วก็หลายๆท่านที่อยู่ที่นี่นี่คือสาวกของทีมพี่เสือ
ตอบไม่ถูก
เนี่ยครับท่านผู้ชมพระศิวลีหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธนะคะที่เดี๋ยวที่ท่านเห็นเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมจ๊ะคะ รุ่นนี้ไปที่ไหนคนก็เข้มขังรุ่นนี้ไปที่ไหนก็ได้กระตัง ใช่ไหมครับพี่ป้อม
ได้กระตังคือโชคลาภนะครับคุณแขวนคุณแขวนมีโชคลาภครับ
ใช่เลยไง
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเจ้าขารุ่นนี้เราสร้างกันไม่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะครับ
ประมาณกี่ลัง
ร้อยเก้าเก้าครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าลังถ้าเกินจากนั้นปลอมนะคะแล้วแล้วก็ที่ที่สร้างมาเนี่ยรุ่นนี้เรา บุพุทธวิชา
พุทธคุณเรื่องของศิวลีนะครับรุ่นนี้นะครับเน้นโชคลาภเน้นพุทธคุณเรื่องของการทำมาหากินมีกินมีใช้ไม่มีหมดนะครับครับผม
แล้วก็ไม่อดด้วย
ไม่อดด้วย
ค่ะเมื่อกี้ได้เห็นพูดคำว่าอะไรนะคะ
หลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธจังหวัดระยอง
แต่ละ มาปลุกเสกที่วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีใกล้กันใกล้กัน
อ่าจริงๆอ่ะหลวงพ่อรวยพุทธาภิเษกหลายวาระไปแล้วและนี่คือวาวาระสุดท้ายที่เราก่อนจะส่งมอบพระ ซึ่งหลวงพ่อสง่านะครับท่านเป็นเกจิสุดยอดเกจิของเมืองไทย และท่านมีวิชามีกินไม่รู้สิ้นครับซึ่งตรงกับพระศิวลีเลยครับ
นั่นเลย
ใช่ครับเรามาเพิ่มความเข้มเข้มขลังนะครับ
เพราะฉะนั้น
เพิ่มพุทธคุณ
ครั้งแล้ววาระที่สี่เลย
วันนี้ครั้งที่แล้ววันที่สามวันนี้
ใช่ครับวันนี้วาระที่สี่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทุกขาได้รุ่นนี้ไปรับรองว่าไม่มีอดเพราะว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ครับมีกินไม่รู้สิ้นครับ
มีกินรุ่นนี้
มีกินไม่รู้สิ้น
ถ้าพี่เสือสร้างเป็นไง
ไว้ใจได้
จริงด้วยจริงด้วย
ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ มากราบหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงด้วยนะครับ
ต้องมาครับ
ที่ชลบุรีนะครับ ต้องมาครับ
ต้องมานะครับ
ช่องห้าด้วยนะครับ
ครับ
ต้องมาค่ะ
Kampeenew ครับ
Kampeenew ด้วยค่ะฝาก Kampeenew เขาด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าตากล้องของเขาสองคนยืนกันสวยงามมากมีหลายช่องด้วยกันนะคะวันนี้ใจฉันชอบช่องมนตรีมากหัวปลาอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นะเดี๋ยวท่านจะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะหลวงพ่อสง่านะ ครับ หลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงนะครับ นะเดี๋ยวพระท่านจะนั่งนะครับ ตรงนี้มีมีรูปนะรูปหลวงพ่อจง นะวัดหน้าต่างนอกอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นอาจารย์นะครับนะหลวงพ่อจงนะฮะ นี่ฮะ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อยงยุทธนะฮะ นะเนี่ยรูปเหมือนนะด้านในบรรจุ นะสรีระของหลวงพ่อยงยุทธนะฮะอันนี้เป็นแบบนะกลวงนะฮะ นะหลวงพ่อสง่านะครับ ท่านก็ นะท่านเพ่งมองไปที่ นะเพ่งมองไปที่รูปรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนของหลวงพ่อยงยุทธนะครับ เดี๋ยวท่านจะจุดธูปเทียนนะครับ พิธีกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
พี่ปอมเริ่มเริ่มได้เลยใช่ไหม
เริ่มเลยครับพี่ เริ่มเลยครับ
ครับนะหลวงพ่อสง่านะครับวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรีนะครับศิษย์นะหลวง พ่อยงยุทธ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดเขาไม้แดงแห่งนี้นะครับนะ หลวงพ่อยงยุทธนะท่านละสังขารไปแล้วสรีระสังขารของท่านอยู่ในรูปเหมือนนะปางธุดงค์เนี่ยนะครับนะหรือปางศิวลีเหมือนกันนะครับนะวันนี้นะทีมงาน คุณนิพัฒน์สมาธิเมธคุณป้อมสกลนะครับก็มานะ ปลุกเสกนะครับศิวลีนะครับนะศิวลีรุ่นนี้เนี่ยเป็นศิวลีของหลวงพ่อรวย นะวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองหลังยันห้ารุ่นแรกนะฮะ นะหลังยันห้ารุ่นแรกนะครับ นะคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจนะครับ นะทีมผู้สร้างและคุณป้อมสกลนะครับ นะคุณนิพัฒน์จะจุด นะจุดเทียนน้ำมนต์นะ ที่บาทน้ำมนต์ของ นะหลวงพ่อสง่า
ฮะ ได้เลยลอง พร้อม แล้วมีขัดขัดเคป่ะ อ๋อ ไม่เขานำก่อนมีคนนำอยู่ไหม ว่าไป อ้าวนะโมเลย
พิธีเริ่มแล้วนะครับนะพิธีนะพุทธเทวาภิเษกวัตถุมงคลพระศิวลี หลวงพ่อรวยอัคคสาโรวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองหลังยันห้ารุ่นแรก มาเสกที่นี่เป็นวาระสุดท้ายนะครับนะหลวง นะหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก นะเบื้องหน้ารูปเหมือนของหลวงพ่อยงยุทธนะฮะหลวงพ่อยงยุทธท่านเป็นศิษย์ในสายของหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกเราจะเห็นนะครับว่า นะมีรูปถ่ายของหลวงพ่อจงอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานพี่เสือนะฮะมากันเต็มเหมือนกันนะฮะ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อาตเวสัญจตวาทสัญจตาสเกปัญ